อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับเป็นคาถาเรียกเงินทองของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับ ให้สวดทุกวันก่อนนอนเนี่ยจะมีเงินทองใช้แบบไม่ขาดมือเลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเนี่ยท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับวัดเขาสาริกาเนี่ยก็อยู่ที่ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับท่านเป็นพระองค์หนึ่งที่เก่งมากๆนะครับเป็นผู้ทรงศีลที่มีฌานสมาบัติขั้นสูงนะครับยากที่จะ เข้าถึงได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำแล้วก็เล่า ประวัติของท่านคร่าวๆนะครับสำหรับการบำเพ็ญเพียรภาวนาหรือการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อกบเนี่ยจะอยู่ในท่านั่งยองๆครับถ้า คิดง่ายๆก็ท่าเดียวกับหลวงพ่อคูณนะครับก็คือเป็นเวลายาวนานมากๆนะครับติดต่อกันคราวละ 7-14 วันโดยที่เวลาที่ท่านปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยท่านก็จะไม่ลุกไปไหนนะครับไม่ฉันอาหารหรือน้ำเลยหรือแม้แต่การขับถ่ายด้วยนะครับเป็นเรื่องที่สร้างความมหัศจรรย์ให้กับผู้พบเห็นในสมัยนั้นเป็นอย่างมากๆนะครับ ซึ่งปฏิปทาหรือว่า ผลลัพธ์ของท่านเนี่ยก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านสามารถถอดจิตออกจากกายได้ทำให้ไม่รับรู้ ทุกขเวทนานะครับไม่ว่าจะเป็นความหิวหรือความเจ็บปวดใดๆในร่างกายนะครับการนั่งยองๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์หรือการทำกิจวัตรใดๆเนี่ย ก็มักจะ ทำด้วยท่าตะแคงขวาแบบเป็นประจำนะครับอันนี้เป็นนิสัยของท่านนะครับหลวงพ่อกบเนี่ยท่านจะนุ่งสบงเก่าๆนะครับ ผืนเดือนนะครับแล้วก็ไม่ห่อจีวรนะครับที่คอจะแขวนลูกกระพวนนะครับโดยส่วนมากเนี่ยท่านจะอยู่แต่ในวัดนะครับไม่ค่อยออกไปไหนสักเท่าไหร่นะครับใช้น้ำชานะครับแล้วก็ต้มเครื่องเทศเป็นสมุนไพรรักษาโรคต่างๆนะครับซึ่งชื่อเสียงของท่านเนี่ยก็จะถูกกล่าวขานแบบ ปากต่อปากสมัยนั้นเนี่ยเยอะมากๆนะครับผู้คนจำนวนมาก ได้รับการรักษาจากท่าน แล้วก็เห็นผลดีซะด้วยเป็นเรื่องที่ชี้ให้เห็นเรื่องปฏิปทาของหลวงพ่อกบวัดเสาลิกานะครับที่เต็มไปด้วยเมตตามากๆนะครับ หลวงพ่อกบเนี่ย ท่านก็ ได้ละสังขารเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2496 นะครับ หลวงพ่อโอภาสีเนี่ยก็ได้มาที่วัดแล้วก็ เป็นประธานในพิธีเผาสรีระของท่านนะครับ เพราะว่าการ เดินทางในสมัยนั้นเนี่ยก็ยากลำบากแล้วก็หนทางไกลมากๆด้วยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์เรียกได้ว่าศิษย์เอกของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเลยนะครับ เพราะว่าท่านก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าใครอยู่ฝั่งธนเนี่ยก็น่าจะรู้จักนะครับ หลวงพ่อโอภาสีเนี่ยเป็นพระที่เก่งมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งหลวงพ่อกบเนี่ยท่านรับลูกศิษย์น้อยมากๆนะครับ ลูกศิษย์ที่ได้เรียนวิชาจากท่านโดยตรงน้อยมากๆนะครับ แล้วคาถาของท่านเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆเช่นเดียวกัน เพราะ มาจากคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ และที่สำคัญเนี่ยสมัยก่อนย้ำนะครับ ในยุคสมัยก่อนเนี่ยท่านไม่ค่อย สอนใครสักเท่าไหร่นะครับ คนที่ท่านจะสอนเนี่ยคือเหมือนท่านต้องเล็งญาณก่อนแล้วว่าเฮ้ยคนนี้สามารถเรียนรู้ได้ สามารถเรียนจนประสบความสำเร็จได้นะครับ ไม่ใช่ว่าท่านสอนทั่วไปแบบยุคสมัยปัจจุบันคือพูดง่ายๆคือลูกศิษย์ท่านเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยว่ากันว่านะครับ รับปีหนึ่ง 2-3 คนเท่านั้นเองนะครับ แต่ 2-3 คนนั้นเป็น 2-3 คนที่มีคุณภาพในทุกครั้งนะครับ แล้วก็มีศิษย์เอกก็คือหลวงพ่อโอภาสีนี่แหละนะครับ ซึ่งคาถานี้เนี่ยก็ให้ท่องตามนี้นะครับ มาถึงท่องนะโม3จบก่อนเลยง่ายๆ นะครับ แล้วก็สวดนะครับ ก่อนจะสวดเนี่ยให้เรานึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็หลวงพ่อกบนะครับ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อโอภาสีด้วยเนี่ยก็นึกถึงท่านด้วยนะครับ แล้วก็สวด โอมละรวย มหาละรวย มหาอุ สิวังพรหมา จิตจัง จิตตัง มานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินทองไหลมา นิมามา แค่นี้ครับ ก็สั้นๆง่ายๆนะครับ ซึ่งเป็นคาถาที่ใช้ได้ผลจริงนะครับ นี่คือบทสวดคาถาเรียกเงินทองของหลวงพ่อกบแห่งวัดเขาสาริกานะครับ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยก็จะย้ำกับคำว่า ทองหนึ่งหนึ่งทอง ทองหนึ่งเนี่ยหมายถึงหนึ่งไม่มีสอง เปรียบเสมือนทองยังไงก็เป็นทอง ดังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นหนึ่งในโลก ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่เสมอนะครับ ซึ่งมีหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยนะว่าคาถาสั้นๆย่อๆมันได้ผลจริงไหม ได้ผลสู้คาถายาวได้ไหม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ที่สภาวะจิตของคนที่สวดคาถานี้นะครับ คนที่สวดเนี่ยถ้า นั่งสมาธิบ่อยๆปฏิบัติธรรมบ่อยๆเนี่ยจะเห็นผลได้เร็วกว่าคนที่ไม่ค่อยได้นั่ง นะครับคือยกตัวอย่างง่ายๆว่าคนที่สวดคาถาเนี้ยแล้ว ตั้งใจทำงานกับคนที่ไม่ได้สวดเลยแล้วก็ทำด้วยไปเนี่ยคุณไม่เชื่อคุณลองวัดผลได้เลย3 เดือน6 เดือน1 ปีชีวิตจะค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับมีหลายครั้งหลายคราวที่เคยได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าคนที่สวดกับไม่สวดเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกัน นะครับต่างกันแค่สวดมนต์กับไม่สวดมนต์ต่างกันแค่นั้นเองนะครับ เวลาไปไหนไปกันนะครับเงินเดือนออกไปกินข้าวสังสรรค์กันมีปกติคนธรรมดาเนี่ยแหละเราพูดกันตรงๆนะครับไม่ได้ แบบแสวงหาการละกิเลสยังเป็นคนธรรมดาอยู่นะครับยังแสวงหาเงินทองทรัพย์สินนะครับการมีชีวิตคู่การมีครอบครัวอยู่ แต่คนหนึ่งสวดมนต์อีกคนไม่สวดนะครับทำงานต่างกันเวลาผ่านไป20 ปีอีกคนหนึ่งได้เป็น top class ของสายงานนั้นๆในขณะที่อีกคนหนึ่งยัง ไม่ไปไม่มานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อในหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานเอกชนหรือว่าคนทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคือไม่ใช่ว่า เราอยู่เฉยๆแล้วเราจะได้เงินนะหรือเราจะลุ้นแต่หวยอย่างเดียวนะครับก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครถูกบ้างนะครับก็มาเม้นหน่อยแล้วกัน นะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าสวดแล้วตั้งใจทำงานกับคนไม่สวดถ้าเทียบกันนะ เวลาผ่านไปเอาแค่3 เดือนพอนะครับถ้าสวดทุกวันเนี่ยยังไงก็เห็นผล นะครับแต่ว่ามากน้อยก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ถ้าผ่านไปอ่ะหลักปีเนี่ยจะชัดมากๆนะครับแต่ถ้าหลายปีเนี่ยจะยิ่งใช้คำว่าชัดแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับชัดสุดๆเลยนะครับทำงานเหมือนกันแค่คนหนึ่งสวดกับอีกคนหนึ่งไม่สวดเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะใครอยาก จะลองทำดูก็ได้นะครับเพราะว่าจริงการสวดคาถานี้แป๊บเดียวเองนะครับคาถาสั้นๆนะครับก็แค่ท่องนะโม3จบแล้วก็สวดโอมละลวยมหาละลวยมะอะอุสีวังพรหมาจิตตังมานิมามาทองหนึ่งทองทองสองทองโอมมหาจินดาเงินทองไหลมานิมามาแป๊บเดียวเองนะครับไม่ถึง1นาทีนะครับ คือพูดกันตรงๆว่าทุกวันนี้เราสไลด์หน้าจอยังมากกว่า1นาทีอีกนะครับก็ลองดูนะครับสละเวลา1นาทีนะครับรับรองว่าชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับโอเคลาแล้วครับสวัสดีครับ